มันเหนื่อย
จักถุงฮะบ่ได้ถือหลาย
พาทีมงานมาตัดลำมันเบิ่งลำมันพุ่น
นอนขาย
โอ้ยพุ่น นอนดักลากอีหลีกบ่
มันขาย
บ่ทันพอข้าวลำมันจะว่าบักหลาย
ขายซ้ำโลกขายขาย
ลำมันงามงาม
โลไถ
มีแต่ทีมงานผู้หญิงดอกมื้อนี้
ใช่บ่มีบ่
โอ้ยมาเก่าคนตัวนี้ ลำมันจะเป็นงามพันธุ์ก้านขาว เขาเอิ่นพันธุ์อีหยังก้านขาวๆเหลืองๆ สองเมตรพุ่นได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พันธุ์อีหยัง พวกของเขาก้านแดงนั่นยอดตายสิหมดเลย เหลือตั้งแต่พันธุ์อันนี้ล่ะบ่ฮู้จักเป็นหยังนี่ ตั้งแต่เงาเบิ่งเงาแน่พุ่น เงามันจนส่ำแขน แต่ว่าหัวจักสิมีหรือบ่
หัวทอกวดบีบได้
อืม เบิ่งลำลำกันยังโอ้ยพุ่น ลำใหญ่ตาที
เออหัวใหญ่
ลำขาวๆหัวจักสิใหญ่หรือบ่
หัวก็ใหญ่ บ่ทันฮู้ว่าหัวใหญ่ดอกตาใหญ่
<laughs>
นี่ตัวน่ะ ตาใหญ่กับหัวใหญ่
มารับจ้างเพิ่นมารับจ้างเพิ่นมื้อนี้ มาเฒ่าแก่เก่าของกำนันหมี กำลังเริ่มงานมื้อนี้ล่ะ พูนน่ะมึง คนคนกับลำมันคนละอย่างกันเลย สูงคัก
จะคนต่ำๆเว้ย สูงสมักตุ้ยเขา
เอ้ยโพดเนาะจานตุ้ยลำมันเนาะ ลำมันจังได๋คือ สูงใหญ่ยาวคักแท้ จานตุ้ยก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว เบิ่งลำมันพุ่น
สูงกว่าอีก
มันนี่สองเมตรห้าสิบอยู่บ่ ระวังมันล้มทับคอด้วยจานตุ้ยเอ้ย ใหญ่ ออกงานมือแรกได้ซ้ำได้ก็เอาว่าแต่บ่หลุดห้าร้อย
เอาขาดอีก อร่อย
ห้าร้อยห้าร้อยมื้อนี้บ่ได้ก็คูเอา เพราะว่าเฒ่าแก่เก่าเฮาเว้าง่ายง่าย คนบ่
เป็นตาม
คนบ่อึดเงิน
คิดคนเลิกกัน
ลำมันโอ้ยจะเป็นลำมันเอาซ่อนลำมัน ซ่อนลำมันแห้ง
สวย ลำมันสวยจัง
ยายอ่อนซื้อเลขแล้วบ่
ตัวได้ดอกลอตเตอรี่เอาจัก เงินลอยเลย
ครับตอนนี้แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามนำด้วยครับ เฮ็ดมานี่คนกำลังติดตามได้สิบคนหนึ่ง มือใหม่ครับ มือใหม่ มือใหม่